และความเชื่อ กับเอ๋ชบาแก้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดตำนานและความเชื่อกับเอ๋ชบาแก้ว กลับมาแล้วนะคะ ต้องกราบขออภัยจริงๆค่ะ ที่หายไปนานมากๆเลย มัวแต่ไปทำคลิปอันอื่นอยู่ แต่ว่าวันนี้นะคะ พี่เอ๋ชบาแก้วกลับมาพร้อมกับความเฮง ความรวย แล้วก็ความปังค่ะ วันนี้พี่เอ๋เอาวิธีบูชาเทพเจ้าเห้งเจีย หรือจะเรียกกันอีกชื่อหนึ่งก็คือไต่เสี่ยฮุกโจวนะคะ มาฝากกับพี่น้องของพี่เอ๋ชบาแก้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าว่า การบูชาควรบูชาอย่างไรค่ะ ไปกันเลยค่ะ เปิดวิธีบูชาเทพเจ้าเห้งเจีย ไต่เสี่ยฮุกโจว เพื่อความเป็นสิริมงคล เสริมความปัง ความเฮง ความรวย ต้องทำอย่างไรบ้าง ไปดูกันดีกว่าค่ะ เทพเจ้าเห้งเจีย หรือไต่เสี่ยฮุกโจว ถือเป็นเทพเจ้าจีนที่ลูกหลานในเมืองไทย และผู้มีเชื้อสายจีน ให้ความศรัทธา ความเคารพนับถือ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากคนที่เกิดในปีชง ปี 2565 ชาวปีวอก จะเดินทางมาสักการะเพื่อแก้ชงกันแล้ว คนที่เกิดในปีนักษัตริย์อื่นๆ สามารถสักการะบูชา เทพเจ้าเห้งเจีย เพื่อช่วยเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจได้ หากย้อนกลับไปในวัยเด็กนั้น หลายคนอาจรู้จักมักคุ้นกับเทพเจ้าเห้งเจีย จากซีรีส์จีนเรื่องไซอิ๋ว ซึ่งปัจจุบันได้แปรเปลี่ยนจากความเชื่อทางวรรณกรรม สู่สถานะเทพเจ้า ผู้เป็นราชาแห่งลิง ที่มากด้วยความเมตตาและบารมี และความมีปฏิภาณไหวพริบ เฉลียวฉลาดรอบรู้ รอดพ้นจากทุกอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาสู่ชีวิต ไต่เซียวฮุกโจว เป็นนามที่ได้มาหลังจากเทพเจ้าเห้งเจีย บรรลุเป็นปางพระอรหันต์ ขณะที่ฉีเทียนต้าเซินแปลว่า ผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้า แต่ลูกหลานในเมืองไทยมักเรียกแทนท่านเสมือนญาติผู้ใหญ่ที่นับถือว่า อากง ศาลเทพเจ้าเห้งเจียตามประเทศต่างๆหลายแห่งที่อยู่ในเมืองไทย ก็มีศาลเจ้าพ่อเห้งเจียอยู่หลายแห่งด้วยกัน เรียกว่าไต่เซียวฮุกโจว หรือเจ้าพ่อเห้งเจียนั่นเอง เป็นการบ่งบอกถึงความนิยมและศรัทธาเลื่อมใสได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ทำไมต้องบูชาเทพเจ้าเห้งเจียล่ะคะ ก็เพราะว่าบารมีของท่านจะทำให้เราปราศจากสิ่งชั่วร้าย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีสติปัญญาเป็นเลิศ เฉลียวฉลาด ปฏิภาณไหวพริบ และความกล้าหาญมีเต็มเปี่ยมเลยล่ะค่ะ อ้อ และแก้ปัญหา หาหนทางแก้ไขความเดือดร้อนได้เสมอค่ะ วิธีบูชาเทพเจ้าเห้งเจีย หรือว่าจะเรียกว่าอากงก็ได้นะคะ และสิ่งที่ไม่ควรทำเวลาที่เราจะขอพรจากอากง นั่นก็คือ ไม่ควรบนบานต่อท่านค่ะ เทคนิคการขอพรยอดนิยมที่ลูกหลานมักนิยมถวายคำปฏิญาณ เพื่อทำบุญถวายแก่อากง ก็คือการกินเจ ถวายเครื่องบูชาด้วยอาหารเจ ผลไม้ เช่น ลูกท้อสด กล้วยหนึ่งหวี หรือแอปเปิ้ล ส้มสี่ผล น้ำชาจีน หรือถวายชาชงสำเร็จรูปแบบขวดแทนก็ได้นะคะ เหล้าบ๊วย ถั่วลิสง ขนมซิ่วท้อ หรือบัวลอย บางศาลเจ้าจะมีประทัดจำหน่ายให้จุดถวายด้วยค่ะ อ๋อ เน้นนะคะ เน้นเป็นการทำความดีถวายในทุกๆรูปแบบ โดยเฉพาะการกตัญญูต่อครอบครัวค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ดี เราก็ควรจะทำดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบารมีใดๆก็แล้วแต่ ถ้าเกิดเราทำตัวไม่ดีค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ ก็ไม่สามารถช่วยเราได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าศาลเจ้าจีนที่อยู่ในประเทศไทย มีกี่ที่นะคะที่เราจะไปไหว้กันได้ อันนี้เป็นแค่คร่าวๆเท่านั้นนะคะ 1. ศาลเจ้าพ่อเห้งเจีย วัดสามจีน เยาวราชในกรุงเทพค่ะ ศาลเจ้าไต้เสี่ยฮุกโจว หรือศาลเจ้าเจ้าพ่อเห้งเจียนะคะ วัดสามจีน ถือว่ามีความเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2 ตั้งชื่อว่าวัดสามจีน เพราะมีชาวจีนซึ่งเป็นเพื่อนกัน3คน ได้ร่วมแรงร่วมใจสร้างวัดนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นศาสนสถานที่จะใช้เป็นที่บำเพ็ญกุศล ภายหลังเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เมื่อพ.ศ. 2482 ค่ะ ภายในศาลเจ้าเป็นที่ประดิษฐานขององค์เจ้าพ่อเห้งเจีย ซึ่งเป็นปางใต้เสี่ยฮุกโจว คือปางสำเร็จเป็นอรหันต์แล้วนะคะ ประทับนั่งขัดสมาธิบนดอกบัว เป็นองค์เทพที่แกะสลักขึ้นมาจากไม้มงคลโบราณค่ะ ลงรักปิดทอง มีอายุยาวนานหลายร้อยปี เป็นองค์แรกของประเทศไทยก็ว่าได้ ที่อยู่คู่วัดสามจีนมาอย่างยาวนานเลยล่ะค่ะ ที่นี่จะมีการจัดงานประจำปีทุกวันที่ 13 กันยายนนะคะ ทางศาลเจ้าจะประกอบพิธีเครื่องบวงสรวง บูชา เพื่อตอบแทนพระคุณองค์ไต้เซียวฮุกโจวค่ะ เชื่อว่าในวันนั้น องค์ไต้เซียวฮุกโจวจะลงมารับเครื่องบูชา และโปรดเมตตาต่อพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเลยล่ะค่ะ อย่าลืมไปกันนะคะ ไปค่ะ ไปศาลเจ้าพ่อต่อเลยค่ะ ศาลที่2 พุทธรัตนมณฑลสถาน องค์ฉีเทียนไต่เซียวฮุกโจว นครปฐมค่ะ ศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจีย จังหวัดนครปฐม เป็นสถานที่สาธารณประโยชน์ ให้ชาวบ้านมากราบไหว้ สักการะบูชา เป็นที่เคารพนับถือของลูกศิษย์จำนวนมาก ทุกวันอาทิตย์ประชาชนจะมาพบปะกัน และสวดมนต์เป็นประจำค่ะ ส่วนศาลเจ้าพ่อแห่งที่3นะคะ ชื่อว่าศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจีย ไต่เซียฮุกโจว เจดีหัก จังหวัดราชบุรีค่ะ ภายในศาลเจ้าแห่งนี้จะมีศาลขององค์เทพเจ้าต่างๆ แยกกันออกไป ทั้งศาลเทพเจ้าฟ้าดิน ศาลเจ้าพ่อเสือ ศาลเจ้าพ่อโชคลาภ โดยศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจียจะอยู่ด้านในสุดเลยค่ะ และศาลเจ้าพ่อไต่เซียวฮุกโจวแห่งที่4นะคะ คือเซียนชัยท่งจื้อ พนัสนิคม ชลบุรีค่ะ อีกหนึ่งศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจียที่เป็นอันที่ศรัทธาของชาวพนัสนิคม จะมีประชาชนและลูกศิษย์จำนวนมากมายเลยนะคะ ที่มากราบไหว้กัน ศาลแห่งที่5 คือศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ เกาะสีชัง จังหวัดชลบุรีเช่นกันค่ะ เจ้าพ่อเขาใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ้านคู่เมืองของเกาะสีชัง ที่นักท่องเที่ยวล้วนเดินทางมาสักการะบูชา โดยมีความเชื่อว่า ถ้าได้มาไหว้ติดต่อกัน3 ปี จะสมความปรารถนาในสิ่งที่ขอ ที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจีย ที่ผู้คนนิยมขอพร ขอความสำเร็จ ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ การเงินคล่องแคล่ว ว่องไว ข้าราชการและนักธุรกิจนิยมมากราบไหว้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ และศาลเจ้าพ่อไต่เซียวฮุกโจวแห่งที่ 6 นะคะ ศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจีย เพชรเกษม 48 แยก 2 กรุงเทพค่ะ ศาลที่นี่นะคะ จะเป็นศาลเก่าแก่ อายุราวๆ 130 ปี ปัจจุบันตั้งอยู่ในที่ดินส่วนบุคคลค่ะ แต่เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าไปกราบสักการะได้ ซึ่งทางศาลจะมีจัดพิธีสักการะเจ้าพ่ออยู่เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ และศาลที่ 7 ของเราในวันนี้นะคะ ศาลเจ้าพ่อเห้งเจีย เทียนเต๋า พงไลตัว เพชรบุรีค่ะ เพชรบุรี 36 กรุงเทพนะคะ ศาลหลักอากงอีกที่หนึ่งที่อยู่ใจกลางเมืองหลวง มีขนาดใหญ่2ชั้น เทพเจ้าเห้งเจียองค์ประธานจะอยู่ที่ชั้น2ของศาลค่ะ ให้พรด้านการค้า การงาน และก็ความสำเร็จอื่นๆนะคะ นี่แหละค่ะ วันนี้ชบาแก้วนำมาฝากทั้งหมด 7 ศาลนะคะ ของเจ้าพ่อเห้งเจียของเรา หรือว่าที่ลูกหลานเรียกกันว่าอากงนะคะ นี่เป็นแค่ข้อมูลคร่าวๆเท่านั้น แต่ว่าจริงๆแล้วมีเยอะมากมายกว่านี้ค่ะ ยังไงวันนี้ชบาแก้วหวังว่าชบาแก้วนำความปัง ความเฮง ความรวย มาฝากพี่น้องของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เกิดปีวอก ควรจะไปกราบไหว้สักการะบูชาอากงของเราค่ะ เพื่อที่จะมีบารมีของท่านเสริมดวงประทานพรให้กับเราประสบความสำเร็จในทุกๆอย่าง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นปีนักษัตริย์อื่นๆ ก็สามารถไปกราบบูชาได้เช่นกันค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ชบาแก้วหวังว่าพี่น้องของชบาแก้วที่ได้ดูหรือว่าได้ฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคลาภ มีเงินเป็นหมื่นเป็นแสน เป็นล้านล้านเท่าเลยค่ะ ขอให้สมหวังนะคะ ชบาแก้วขอขอบคุณเรื่องราวทั้งหมดจากข้อมูลจาก Google.com นะคะ แล้วก็เจ้าของภาพด้วยค่ะ ถ้าเกิดวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ